สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Executive Talk กับดิฉันสุภาวดีมณีวรรณกุลนะคะ วันนี้ค่ะก็จะพาท่านผู้ชมค่ะมาร่วมพูดคุยนะคะกับคุณจริพร จารุกรสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยในส่วนของแผนการขยายในแต่ละธุรกิจนะคะของ WHA แล้วก็รวมไปถึงนะคะการขยายตลาดไปยังต่างประเทศอีกด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมการพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณจริพร จารุกรสกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ เราก็มาเจอกันแทบทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ปีนี้มาขออัปเดตกันนิดนึงนะคะว่าในส่วนของภาพรวมที่ผ่านมาของกลุ่ม
ค่ะ
WHA เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของไตรมาสล่าสุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ในปีที่แล้วเนี่ยเราทำสร้างผลประกอบการที่เป็นที่ฮือฮามาก คือสูงสุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมานะคะ
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งของปีนี้ผลประกอบการเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วจะลดลงเล็กน้อย
ค่ะ
ขายที่ดีแต่ยอดลดลง งงไหมคะ
เพราะอะไรคะ
คืออย่างเงี้ยเนื่องจากยอดขายที่ยังไม่ยอดโอนไงฮะ ยังไม่รับรู้เป็นรายได้
อ๋อ
เพราะไตรมาสหนึ่งใครจะเห็นว่าเราบอกเราขายที่ดีมากเลยแค่ไตรมาสเดียวเราขายที่ไป500กว่าไร่แล้ว
ค่ะ
แต่ผลประกอบการมาก็งงว่าอ้าวทำไมผลประกอบการมัน drop ลง เพราะที่ขายยังไม่ได้โอน เดี๋ยวจะมาโอนที่ไตรมาส2
ค่ะ งั้น
เพราะฉะนั้นไตรมาส2ยอดโอนจะเยอะขึ้น
ค่ะ
นะคะ ประกอบกับไตรมาส1เนี่ยเรามีโรงไฟฟ้าเกโกวัน มีการปิดซ่อมตามแผนงาน หยุดไป35วัน เพราะฉะนั้นรายได้จากไฟฟ้าก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะคะไตรมาสหนึ่งก็เลย drop ลงเล็กน้อย แต่ไตรมาส2เนี่ยทางด้านตัวโรงเก็กวันก็ดำเนินการปกติแล้วนะคะ
ค่ะ
ยอดโอนก็จะดีขึ้น เนื่องจากที่เราขายที่ให้ Continental ไป400กว่าไร่ก็จะโอนในไตรมาส2นี้ค่ะ
ก็คือในไตรมาส2ถ้าเทียบกับไตรมาส1แล้วเนี่ยเราก็มองว่าทิศทางการเติบโตจะดีขึ้น
จะดีขึ้นใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปในแง่ของแต่ละธุรกิจในแต่ละ business ของ WHA ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะในปีนี้ จะมีการขยายตัวในแต่ละธุรกิจยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ปีนี้ทั้งปีนะ WHA Group ทั้งหมดเราตั้งเป้าไว้ยอด revenue รายได้คือ
ค่ะ
13,000 ล้านนะคะ แต่ว่าอัตราผลประกอบการกำไรออกมาดีทีเดียว เนื่องจากว่าเราจะขาย asset เข้ากอง REIT น้อยลง เพราะเราต้องการสร้างตัวรายได้ประจำเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านธุรกิจแต่ละตัวของเราเนี่ยไม่ว่าทางด้านตัวโลจิสติกก่อน
ค่ะ
โลจิสติกเนี่ยจะมีการสร้างพื้นที่เพิ่มอีก 200,000 ถึง 250,000 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ที่เราไปลงทุนในที่ในอินโดนีเซียเนี่ยรายได้ก็เข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการสร้างเฟสต่อไปเร็วๆนี้นะคะ ขณะเดียวกันทางด้านตัวธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมนะคะปีนี้จะมีการยอดโอนเพิ่มจากปีที่แล้วเยอะเลยนะคะปีที่แล้วเนี่ยเราโอนไปแค่ประมาณสัก600กว่าไร่
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้จะมีการโอนมากถึงน่าจะ1,000 กว่าไร่ แล้วเราตั้งเป้าว่าปีนี้เราจะต้องตั้งยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมของเราเนี่ยถึง
โอ้โฮ
1,400 ไร่
อันนี้คือเป็นเป้าที่
เราเพิ่งปรับเป้าเองจากเดิมเราตั้งเป้าประมาณ1,000ไร่
อา
แล้วเพิ่งปรับเป้าเป็น
ค่ะ
1,400 ไร่ หลังจากพอที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยที่บอกแต่แค่ไตรมาสเดียวเราขายไปแล้ว500
ค่ะ
กว่าไร่ประกอบกับไตรมาส2เนี่ยที่เราเรื่อง
อืม
EEC เนี่ย
ค่ะ
ที่รัฐบาลมีการโปรโมตตัว EEC และมีการเดินสายโรดโชว์ตัวบริษัทเองก็ได้เดินสายโรดโชว์เพื่อเรื่องนี้มานานละระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ค่ะทางด้านตัวผลตอบรับเริ่มมาแล้วมี investor ต่างๆเข้ามาดูที่ในนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นนะคะก็คือนโยบายทางด้านตัว
อืม ค่ะ
Eastern Economic Corridor เนี่ยก็ได้เริ่มทุกคนเห็นภาพละมันเลยกระตุ้นเรื่องยอดขายอะไรดีขึ้นเราเลยมีการปรับเป้าจาก1,000ไร่เป็น
ค่ะ
1,400 ไร่ นะคะ
อืม
ส่วนที่เราไปลงทุนของนิคมอุตสาหกรรมที่เวียดนามก็ไปได้ดีค่ะตอนนี้
ค่ะ
เมื่อไตรมาสที่แล้วเราได้ทางด้านตัวใบ Investment Registration Certificate เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ใน process ที่จะเข้าไป renovate ก็คือต้องมีการย้ายคนออกก่อน แล้วก็ไปทำ
ค่ะ
infrastructure น่าจะเปิดขายพื้นที่ได้ประมาณปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า
อื
นะคะ
ม
ส่วนธุรกิจทางด้านตัว Utilities and Power หรือ listed เข้าไปในชื่อ WHA UP หรือ WAUP อันนี้ก็
ค่ะ
listed ไปเมื่อเดือนเมษาวันที่ 10 เมษาไตรมาสนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ตัว UP ก็มีความสดใสมากๆเลยคือจะเห็นว่าเรามีโรงไฟฟ้าที่ปีนี้จะ
อืม
COD เพิ่มอีก 4 โรงไฟฟ้า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทางด้านตัวสาธารณูปโภคของเรา ก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นตามนิคมอุตสาหกรรมของเรา
ค่ะ
ประกอบกับโรงไฟฟ้าที่สร้างเสร็จก็จะใช้น้ำเยอะมากเลย
อืม
1โรงไฟฟ้าใช้น้ำ2ล้านกว่าคิวต่อปี
ค่ะ
อันเราก็มองภาพ UP ปีนี้ก็จะมีการเติบโตอย่างโดดเด่น
อืม
นะคะ ขณะเดียวกันดิจิทัลแพลตฟอร์มน้องใหม่ ตอนนี้ค่ะก็เริ่มแล้วเข้าใจว่าประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยทยอยเสร็จตัว
อา
Data Center เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามาประมาณปลายปี
ค่ะ อืม
ประกอบกับทางด้านตัว Infrastructure ที่เราลงทุนที่เราลงไปใน invest ไปในตัว Fiber Optics ในนิคมของเรา นะฮะก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วนั้นทั้งสี่ธุรกิจมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ มีการพูดถึงในทั้งในแง่ของธุรกิจต่างประเทศแล้วก็ตัว
ค่ะ
EEC
ใช
เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันในส่วนของต่างประเทศกันก่อน
่ ค่ะ
อย่างต่างประเทศค่ะในแง่ของการขยายธุรกิจตรงนี้ค่ะปัจจุบันเรามีการลงทุนในประเทศอะไรบ้างคะ
ค่ะ เรามีลงทุนแล้ว 3 ประเทศ
ค่ะ
นะคะทางด้านตัวโลจิสติกเราไปลงทุนที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
นะคะทางด้านนิคมอุตสาหกรรมก็ลงทุนที่เวียดนาม
อืม
ส่วนที่ลาวเรามีโรงงาน hydro power plant โรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำที่ลาวอยู่แล้วค่ะก็มีอยู่3ประเทศที่เราไปลงแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มองภาพว่าเราจะมีมองภาพตัวพม่าตัวมาเลเซีย
อืม
แล้วตัวทางด้านตัวกัมพูชาด้วย
ค่ะ อันนี้คือเรามองในอนาคตใช่ไหมต่างประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าง รายได้แล้วก็สัดส่วนนะคะณปัจจุบันตอนนี้อะค่ะมันในประเทศต่างประเทศมันอยู่ที่
ค่ะ โอ้ตอนนี้ในประเทศยังสูงมากๆอยู่เลยค่ะเนื่องจากว่ารายได้ประเทศเราเนี่ยฐานประเทศเรากว้างมากและใหญ่มากด้วยต่างประเทศเราเพิ่งไปเพิ่งจะเริ่มไปใช่ไหมอย่างเช่นอินโดเราไปก็จริงแต่ว่าเป็นรายได้จากค่าเช่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
ตัวคลังซึ่งประมาณเกือบ30,000ตารางเมตรอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เวียดนามเพิ่งไปยังไม่มีรายได้เข้ามา
ค่ะ
ส่วนไอ้ทางด้านตัว hydro power plant นี่ไปมานานแล้วอันนี้มีรายได้เข้ามาเป็นส่วนแบ่งกำไร
อืม อืม
แต่ภายในปี 2020 คือเราตั้งแต่ปีที่แล้ว 2016 ถึง
อา ค่ะ
2020 ภายใน 5 ปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รายได้จากต่างประเทศควรจะเป็นส่วนประมาณสัก 5-10% ของรายได้รวม
อืมก็คือตั้งเป้าไว้แล้ว
ค่ะภายใน 10 ปีภายใน 10 ปีต้องประมาณ 20%
อืม
นั่นคือเป้าที่เราวางเอาไว้ค่ะ
อืมและอย่างในประเทศล่ะคะเรา
ค่ะ
ในอย่างปีนี้เองเนี่ยเรามีกลยุทธ์หรือว่ามีแผนในการที่จะขยายทางด้านของธุรกิจยังไงอีกบ้างคะ
จูนว่าปีนี้ในประเทศสำหรับกลุ่ม WHA ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะคะเนื่องจากว่าทางด้านตัว
ค่ะ ค่ะ
EEC เนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของประเทศเลย
อา ค่ะ
ซึ่งทางด้านพี่เองก็เดินสายพูดมาตลอดแล้วว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราจะมีประเด็นนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พอ EEC เกิดมาโอ้โหเราว่าทุกคนเรายิ้มแล้วอ่ะมันจะมีการลงทุนมหาศาลมาก 5 ปีคือจากปี
อืม อือฮึ
2017 ใช่ไหม16เนี่ยถึงประมาณ2020 เนี่ย
ค่ะ
จะ investment ประมาณ 2 ล้านล้านขอโทษ
ค่ะ
1.5 ล้านล้านบาท นะคะซึ่งรัฐบาลจะ invest 7 แสนล้านที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น
อืม
PPP
อืม
ใช่ไหมคะ จะมีการลงทุน infrastructure ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งรถไฟ
ค่ะ
High Speed Train รถไฟรางคู่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะลงทุนทางด้านตัวท่าเรือแหลมฉบังขยายเฟส
ค่ะ
3 ท่าเรือมาบตาพุดขยายเฟส 3 เฟส 4 จุกเสม็ดก็กลายเป็น commercial เป็น joint use
อือฮึ
และสนามบินอู่ตะเภาซึ่งเป็นไฮไลท์ของการลงทุนในครั้งนี้นะคะ
อืมซึ่งเป็นการลงทุนที่ใหญ่
ใหญ่มากอู่ตะเภาที่ 200,000 ล้าน
มากๆอืม
ก็จะกลายทำให้มันกลายเป็นสุดท้ายกลายเป็น
ค่ะ
Aeropolis ถามผู้ที่เกิดเห็นภาพโลจิสติกไหมคะ
อืม ค่ะ
พอโลจิสติกเกิดทุกอย่างปุ๊บเนี่ยภาพโลจิสติกก็จะดีขึ้นนะคะตัวอีคอมเมิร์ซก็จะมามันก็จะพัฒนาต่อไปภาพโลจิสติก
อืม อืม
ถัดมาทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมเพื่อรองรับการขยายการเติบโตโซนนี้โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ค่ะ
WHA Group เรามีที่อีกเป็น 11,000 ไร่นะคะซึ่งที่ของเราเนี่ยได้
อืม
EIA แล้วด้วย
อา
ได้ BOI แล้วด้วยพร้อมขาย
อา
นะฮะ พอเห็นภาพไหมฮะด้าน BOI ก็ให้
ค่ะ
tax free rate โอ้มหาศาลมากเป็น the best of ASEAN
อืม ค่ะ
พอตอนนี้ได้มาแล้วมันติดปีกอะค่ะ ทุกอย่างพอได้มาเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดผลดีมีการ
ค่ะ
investment มากมาย สิ่งที่ตามมาคือก็ต้องมีการใช้สาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นทางด้าน utilities and power ก็ต้องตามมา
อืม ค่ะ อา
สุดท้ายที่จะต้องไปอนาคตคือ digital
อืม
platform ซึ่งเรามี hub ที่ 4 เตรียม support investment พวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ เอาจริงๆคือเราก็ คือเตรียมได้
เห็นไหมฮะสี่ business hub ของพี่เนี่ยมันเป็น
ทุกเออ
integrate กันทั้งหมดมันกลายเป็น infrastructure ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ
คือแสดงว่า business ที่เรามีตอนนี้มันคือรองรับกับสิ่งที่แผนงานของรัฐบาลตอนนี้เราก็จะค่อนข้างที่จะได้รับประโยชน์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เราค่อนข้างจะได้ประโยชน์เนื่องจากว่าเรามี 4 กลุ่มธุรกิจซึ่งมันครอบคลุมทั้งหมดเลยไงฮะ
อืมๆค่ะ
และส่วนมาก business เราเนี่ยส่วนมาก 90% น่ะอยู่ที่ทางด้านโซนตะวันออกอยู่แล้วไงฮะ
อือฮึ
สองจังหวัดเนี่ยคือทางด้านชลบุรีกับระยองอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเลยค่อนข้างจะได้เปรียบค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นถ้าหนูขอพูดถึงใน เรื่องของฐานะการเงินของเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ฐานะการเงินปัจจุบัน
โอ้ strong มาก
อา
<laughs> ที่ทุกคนเคยเป็นห่วงบรรยายเราเมื่อ 2 ปีกว่าที่แล้วที่เราซื้อเหมราชใช้เงินตั้ง
<laughs> อา ใช่ค่ะ อา
40,000 กว่าล้าน
ใช่ค่ะตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> เราจ่ายหนี้หมดแล้วค่ะ
อา
ตอนนี้ DE เราเหลือแค่ 1.3 เท่าเองนะไตรมาส 2เนี่ยหลังจากที่เราไม่ใช่
ค่ะ
UP เข้าตลาดไป เรามีการคืนหนี้อีกส่วนหนึ่งไปจบตรงนี้
อา อา
DE เราเหลือแค่ 1.3 เท่าเอง
อา
จากตอนที่เราซื้อเหมราชบางช่วงมันทะลุไป 3 กว่าใช่ไหมคะแต่พอปิดแต่ละปีเราจะบอกแล้วเรามีการโชว์แผนกันชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เราใช้เงิน 43,000 ล้าน เราเพิ่มทุนแค่ประมาณ 25%เองนะ
อืม
ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนที่น้อยมาก
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นหนี้30,000 กว่าล้าน เรามีการใช้หนี้ออกมาแต่ละช่วงช่วงช่วงยังไงขึ้นมา
อืม
เพราะก็มันก็เป็นมาตามที่เราเลยเรียนไว้ทั้งหมดเลย ถึงตอนนี้ทุกคนก็
ค่ะ
Amazing มากว่าทำได้แล้วตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นอีก
อา อืม
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นมาพูดถึงตัวล่าสุดอย่าง WHAUP ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คนอาจจะมองว่าเอ๊ะเรามีความมุ่งมั่นกับ บริษัทนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้พี่มุ่งมั่นมากไม่งั้นพี่จะเอามาตั้งเป็น
ค่ะ
another listed ได้ไง
เออค่ะ
คือเดิมทีทางด้านตัว UP เนี่ยมันเหมือนอยู่เป็น subsidiary หรือเป็นแผนกหนึ่งในตัวกลุ่มบริษัทแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่พอพี่เห็นภาพโอ้ตัวนี้มันอนาคตสดใสมากเลย
ค่ะ
มีทั้ง U มีทั้ง
อืม
P
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันสองเรามันไม่มีบริษัทไหนหรอกที่มีทั้งสองอย่างอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วมันก็มีอาการเติบโตที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมาก พี่ก็
อืม
เอามาตั้งเป็นอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมา แล้วก็มี
ค่ะ
CEO มานั่งดูงานอย่างชัดเจน มี KPI ชัดเจน
อืม
แล้วก็เอา listed ในตลาด
ค่ะ
จะเห็นภาพว่ามันจะมีการเติบโตคู่กันใช่ไหมคะตัวทางด้านตัวสาธารณูปโภคเนี่ยมันก็มีการเติบโตคู่ไปกับนิคมอุตสาหกรรม แล้วเราก็ให้ตั้ง target ว่าต้องทำนอกนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะเราถือว่าเราเป็น private sector ที่เดินทำเรื่องน้ำใหญ่ที่สุดในประเทศ
อืม
ถัดมาทางด้านตัว power เรามี PPA ถึง 500 กว่าเมกะวัตต์ เยอะนะคะ แถมเรายังมีการทำ
ค่ะ
waste to energy ได้ เรามีทำ renewable energy ได้ทางด้านตัว rooftop เรามีหลังคาตั้ง
ค่ะ
2-3 ล้านตารางเมตรอ่ะมันสามารถทำ solar roof ได้
อืม ค่ะ
ซึ่งเรามองภาพเรื่องความสดใสของธุรกิจนี้มันไปได้ดีมาก มีทั้ง recurring income แล้วก็มี growth story อยู่ในตัวเอง
อา
ค่ะ
อย่างงั้นเรื่องของการแตกพา
ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็คือว่าหลังจากที่เรามีการ
<chuckles>
IPO ไปแล้วก็เดินสายโรดโชว์นะคะก็ได้รับเสียงบ่นมาจากผู้ถือหุ้น
ใช่ค่ะ เออ ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นผู้ถือหุ้นตอนโรดโชว์ก็โดนบ่นมาแล้วไอ้ตอนที่
<chuckles>
เข้าตลาดแล้วอะไรแล้วก็มีผู้ถือหุ้นเขาก็ถามมาหลายคนโทรเข้ามาบ้างอะไรบ้าง ก็มีสองสามเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกราคามันสูงเกินไปเพราะ
อืม อา
par มันสูง
ค่ะ
ข้อ 2 ก็คือเหมือนกับ free float น้อยไปไหมเราขายหุ้นแค่
ค่ะ อืม
30%เราว่าธุรกิจมันดีมาก บริษัทก็อยากเก็บเอาไว้เราบริษัทเนี่ยถือไว้ 70%เราขายหุ้นออกไปเนี่ย
ค่ะ
30% liquidity พอเข้าตลาดแล้ว liquidity มันหายเลย
อ
มีบางเฉลี่ยแล้ววันละล้านกว่าหุ้นเอง
ืม
ซึ่งพอเรามาดู 3 ข้อนี้แล้วกับทางด้านนักลงทุนเนี่ยมีการ complain มาเยอะมาก เราก็เลยมองว่าในฐานะที่เราเป็น
ค่ะ
management เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ก็มีการเอาเข้าบอร์ดคุยกันเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยมองภาพว่าพอดีเนื่องจากว่าวันที่
อืม
30 มิถุนายนเนี่ยเราจะมีการประชุม EGM อยู่แล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราจะมีการออกบอลขึ้นมา มันต้องเข้าประชุมผู้ถือหุ้น
อืม
ก็เราจะมีผู้ถือหุ้นแล้วทางบอร์ดก็เลยเอ๊ะนั้นเรามีมติดีกว่าว่านำเรื่องการแตก
ค่ะ
par เข้าไปให้ที่ผู้ถือหุ้นพิจารณาขึ้นมา
อืม
ซึ่งถ้าผู้ถือหุ้นเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี เขาก็จะโหวตผ่าน
ค่ะ
ซึ่งเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีดีกว่าที่จะอยู่นิ่งๆแล้วไม่ทำอะไรเลย ไปรอปีหน้าเรามาว่ากันใหม่
อืม
เราคิดว่าไม่ใช่ นักผู้ถือหุ้นจะเสียโอกาสไปเป็นปีเลยเพราะกว่าจะประชุมอีกทีมันคือเมษาปีหน้าเราก็เลยนำเรื่องนี้ขึ้นมาประชุมขึ้นมาแล้วก็นำเสนอผู้ถือหุ้นเพื่อเตรียมแตกพา
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งหลังจากที่เราประกาศข่าวไปก็มีโทรศัพท์หรือมีอะไรเข้ามาบอกดีมากดีมากเป็นเรื่องที่ดีมากเลยอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่
เป็น positive เป็นตอบรับที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
WHA เป็นบริษัทที่ดีมากอะผลประกอบการดีมีการเติบโตที่ชัดเจนมากเลย
ค่ะ อืม
จากพา5บาทเป็นพา1บาทก็เหมาะสม
อืมก็มองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วก็
ค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดี เราในฐานะผู้บริหารเราต้องหาทางแก้ปัญหาแล้วเรานำให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาว่าท่านเห็นด้วยกับเราไหมท่านเห็นด้วยท่านก็โหวตผ่าน
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคค่ะนี่ก็คือนะคะในแง่ของแผนงานนะคะในปีนี้นะคะของ WHA นะคะก็เดี๋ยวอีกช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องพูดคุยอีกหลายเรื่องเลยนะคะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Executive Talk นะคะเรายังอยู่กับคุณจริพรค่ะผู้บริหารจากทาง WHA นะคะช่วงนี้ก็มาพูดถึงในแง่ของ WHA เองเนี่ยเราก็มีนโยบายนะคะในแง่ของการที่เราจะขายสินทรัพย์เข้ากองทรัสต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างในเร็วๆนี้หรือในปีนี้เองเนี่ยเราจะเห็นอะไรจากตรงนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเนื่องจากว่าการขาย asset เข้ากอง REIT หรือกอง Trust เนี่ยมันเป็น
ค่ะ
business policy ของเราอยู่แล้วนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการเพิ่มทุนตัวกอง
ค่ะ
WHART ใช่ไหมคะแล้วมีตั้งกอง
ค่ะ
REIT ใหม่คือ H REIT
อืม ค่ะ
ขึ้นมาใช่ไหมคะณปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่5กอง
อืม
คือ2 property fund กับ3กอง REIT
ค่ะ
นะคะปีนี้เนี่ยตัว WHART จะมี 2 เรื่อง
ค่ะ อา
เรื่องแรกคือจะมีการซื้อ asset จากกอง WHA Property Fund
อา
เราจะ consol ตัว WHA Property Fund กับ WHART เข้าด้วยกัน
ค่ะ เข้าด้วยกันอา
โดยให้ WHART เป็นคนไปซื้อ asset ของกอง Property Fund เพราะว่า Property Fund WHA Property Fund ขยายอะไรต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม
เราเลยมองว่าก็มันจะเป็นการไม่ดีต่อผู้ถือหน่วยซึ่งทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็เลยเป็นการเอาตัว WHART ไปซื้อ asset
อา
ของตัว Property Fund ขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้ขนาดกองใหญ่ขึ้น
อา
Property Fund หมื่นล้าน WHART วันนี้คือ 13,000 ล้าน
ค่ะ
พอลงมาเสร็จจะเป็น 23,000 กว่าล้านประกอบ้กับกอง
โอ
RT จะเพิ่มทุนในครั้งนี้จะมีการซื้อ asset เพิ่มขึ้นด้วยอีก 3,000 กว่าล้านจาก
ค่ะ
WHA ถ้าบอกกองนี้หลังจากรวมกองกับมีการซื้อ asset เพิ่มขึ้นขนาดกองคือจะประมาณ 26,000 ล้าน จะเป็นกอง
ค่ะ
industrial ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
โอ้โฮ
นะคะแล้วการซื้อ asset รอบนี้เราไม่ต้องเพิ่มทุนด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะเรามี room debt อยู่ เราจะใช้ room debt เนี่ยมาซื้อ asset ขึ้นมา มันก็เป็นการดีต่อผู้ถือหน่วยที่ได้
อืม
asset เพิ่มขึ้น
อืม
นะคะซึ่งน่าจะประมาณปลายปีนี้น่าจะเรียบร้อยประมาณไม่เกินเดือนไม่เกินต้นเดือนของ December ธันวาคม
ค่ะ อา
ส่วนกอง WHA กอง H REIT นะคะซึ่งมีการตั้งเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
8,000 กว่าล้านเนี่ยปีนี้ก็จะมีการเพิ่มทุนเช่นกันค่ะ
ค่ะ อา
ก็จะขาย asset ตัวทางด้าน Ready Build Factory and Warehouse เข้าไปในกอง H REIT นี้ค่ะ
ค่ะย
ก็ประมาณปลายปีใช่
อาอย่างเรามองว่าทางด้านของในแง่ของนักลงทุนเองเนี่ยค่ะเราจะได้รับประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ
นักลงทุนในกอง
อาใช่ค่ะ
REIT นะคะก็จะได้ตัว asset ที่เพิ่มขึ้นมีการปันผลอย่างสม่ำเสมอ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเรามีการปันผลอย่างสม่ำเสมอมาตลอดเลยนะคะค่ะ
ค่ะ อา ขอนิดหนึ่งขอย้อนมาที่ทางด้านของในปีนี้ในแง่ของ
ค่ะ
business ตรงเนี้ยค่ะอย่างธุรกิจตัวไหนคะที่มันถือว่ามีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะโดดเด่นสุด
ค่ะ
อา
ถามว่าในปีนี้เนื่องจากว่าของเรามันมี 3 ธุรกิจ 4 ธุรกิจหลักๆอันน้องสุดเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นก็ยังน้อยอยู่
อาค่ะ ใช่ค่ะ อา
พี่ว่า 3 ตัวก็มีจุดโดดเด่นคนละตัวเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นตัว UP น้องใหม่ก็เป็นที่ฮือฮามากว่าผลประกอบการดีกำไรปีนี้จะดีมากเพราะว่าโรงไฟฟ้าเราจะเสร็จอีก
เออ ค่ะ
4 โรงไฟฟ้านี่ภาพเห็นชัดเจนเลย
ค่ะ เออ
ส่วนในนิคมอุตสาหกรรม ปีนี้การขายที่ดินจะกระฉูดเลย เพราะว่ามีเรื่อง EEC เข้ามาด้วย และต้นปีเราก็โชว์ผลงานมาอย่างยอดเยี่ยมแล้วไตรมาสหนึ่งได้ 500 กว่าไร่
ค่ะ
ส่วนโลจิสติกปีนี้ภาพ Build to Suit ยังมาชัดเจนอยู่ มีการคุยเรื่อง consol warehouse มีการคุยเรื่องการใช้ robotics เข้ามาใช้ทางด้านตัวโลจิสติกขึ้นมาหลาย
อืม
ๆอย่างขึ้นมา
ค่ะ
ภาพทั้ง 3 ตัวนี้มีการเติบโต support กันอย่างโดดเด่นค่อนข้างจะโดดเด่นค่ะ
คือสัดส่วนมันก็คือจะ
ตอนนี้เนื่องจากว่าตัวต้องเรียนอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าตัวโลจิสติกเนี่ยมันมีทั้งให้เช่ากับขาย
ค่ะ ค่ะ
พอขายปุ๊บยอดขายมันก็มันจะสูง นิคมอุตสาหกรรมยอดขายสูงแน่นอนเพราะมันเป็นการขาย
อืม
นะคะอันยอด recurring income จะน้อยแต่ UP เนี่ยมันเป็นยอด recurring income ล้วนๆเลย
เออ อื
เพราะฉะนั้น
ม
อยากให้ดูบรรทัดสุดท้าย ถ้าดูบรรทัดบนเนี่ยจะโอ๊ยอันนี้มันมีเยอะมันมีน้อยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าดูบรรทัดสุดท้ายจะเห็นภาพว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมีการทำกำไรค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> อา ก็คือ
จริงๆแล้วมัน
แต่ละตัวก็คือล้วนแล้วเออ
แต่ละตัวก็มีความโดดเด่นซึ่งของตัวคือไม่เหมือนกัน แต่มองในภาพรวมแล้วปีนี้เนี่ยไอตัวทางด้าน
ค่ะ
recurring income มันจะดีกลับขึ้นมาค่อนข้างจะมากทีเดียว
อืมถ้าอย่างงั้นภาพรวมในแต่ละธุรกิจมันค่อนข้างจะดี มุมมองของนักลงทุนค่ะ อยากจะรู้ว่านโยบายการปันผลของบริษัท
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้
<laughs> ค่ะ
นะเดือนพฤษภาเราเพิ่งปันผลไป 0.15 ตังค์อ่ะ 0.1526 สตางค์ก็ประมาณ
ค่ะ
5% ของราคาหุ้นใช่ไหมคะ
อืม
หรือว่าประมาณ 76% ของกำไร ถือว่าเป็นการปันที่เยอะมาก นี่เราเป็นการตอบแทนที่เราหยุดปันผลเป็น
ค่ะ
cash มา 2 ปี ตอนที่เราซื้อเหมราชมาปุ๊บมันก็มีข้อหนึ่งที่ตกลงกับแบงค์ไว้ว่า
อืม
ถ้ายังคืนนี้ไม่หมดก็ยังไม่มี cash dividend เราเลยหยุดปันผลที่เป็นเงินสดออกมา
ค่ะ
2 ปี ปีนี้เราจ่ายให้เลยเนี่ยประมาณ 76 สตางค์ของ 76% ของกำไรนะคะ
ค่ะ
ส่วนนโยบายของเราก็คือปันผลไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรทุกปีอยู่แล้วนี่คือนโยบายอะค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังคิดว่านโยบายเป็นนโยบายที่ดี
<chuckles> แล้วก็จะยังคงเป็นอย่างนี้ไปต่ออา
ก็ยังค่ะก็ยังมีถือว่าเป็น policy นะคะยกเว้นว่ามันมี
อืม
special case อย่างเงี้ยมี special case เพราะเราต้องใช้เงินนะในการซื้อกิจการ
ค่ะ
อันนี้นักลงทุนเข้าใจเพราะถือว่าเราไม่ปันเพราะเรามีเหตุผลที่เหมาะสมกว่า
ค่ะ อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเรากำไรปกติรายได้ปกติของเราแล้วเราพร้อมจะปันผลอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะที่ผ่านมาเมื่อก่อนเราก็ปันผลในปีหนึ่ง70กว่าเปอร์เซ็นต์คือมีทั้ง cash dividend มีทั้ง stock dividend
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นเราดูในแง่ของธุรกิจมันมีการเติบโตแล้วก็มีการขยายแผนงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่อนข้างเยอะค่ะ เรามองว่าณตอนนี้ค่ะความสำเร็จของ WHA แล้วก็ในฐานะที่เราก็เป็นแม่ทัพหญิงตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันคืออะไรอะคะ
พี่มีความพอใจค่อนข้างจะมากนะคะเรามองย้อนกลับไป
ค่ะ
4 ปีที่แล้วนะคะวันที่เราเข้าตลาดวันที่ 8 พฤศจิกายน
ค่ะ
2012 นะคะแต่นี่คือ
ค่ะ
2017 ผ่านมา
อืม
4 ปีนิดๆวันที่เราเข้าตลาด
อืม
Market Cap เราแค่ 6,700 ล้านเองนะคะณวันนี้
ค่ะ
Asset ภายใต้ Management ทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
เรามีทั้งหมด7 listed นะ2 listed กับ5กอง
ค่ะ
REIT กับ property fund ภายใต้ Management เราเนี่ยแสนกว่าล้านแล้ว
อืม
เราถือว่าเราเป็นกลุ่มบริษัทที่เติบโตค่อนข้างจะเร็วมากๆ
เร็วใช่ไหมคะอืม
ก็เราถือว่าเป็นเคส ทางตลาดหลักทรัพย์บอกว่าเป็นเคสที่แบบอันดับหนึ่งของในการมองภาพตรงนี้เลยเขาไม่ค่อยเจอในเคสแบบนี้หรือการที่เราไปโรดโชว์ที่ไหนแต่ละที่นี่ทุกคนก็บอก
<chuckles> ค่ะ เออ
Amazing มากอะ
อืม
เราไปเจอผู้ถือหุ้นใหญ่ของเรา อย่างเช่น Capital Research เนี่ยตอนนี้ถือหุ้นเรา
ค่ะ
10%นิดๆแล้วนะคะ
อือฮึ
เขาบอกเขา Amazing มากเขาไม่เข้าใจค่ะภาวะของโลกเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจประเทศเป็นอย่างนี้เรามีประเด็นต่างๆมากมายอยู่โตขนาดนี้ได้ไง
ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างจะประทับใจมากเราบอกโอ้ทีมงานเราเก่งมากเลย
อืม
แล้วเราที่เก็บธุรกิจเรามาถูกทางมากๆเลย
ค่ะ
4 business hub ที่เราเรียนไปแล้ว จะเห็นว่ามัน cover ทุก
เออ
sector เลย
ค่ะ
สำคัญต่อการพัฒนาประเทศด้วย
เออ
และเป็นธุรกิจแห่งอนาคตด้วย
เอออย่างก็เกริ่นมาในแง่ของ Road Show แล้วก็มีการที่จะมีการออกไป
ค่ะ
Road Show ในต่างประเทศ
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะอย่างปีนี้ค่ะเรามีแผนที่จะไป Road Show ในประเทศอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วโดยปกติเราแต่ละปีแผนรถทัวร์จะยาวเลย
ค่ะ
นะจริงๆเร็วๆนี้ก็เพิ่งไปมาสิงคโปร์กับฮ่องกง
ค่ะ
26-27 นี้นะคะผลตอบรับมาดีมาก
อืม อืม
จริงๆเนี่ยก่อนตอนแรกพี่ติดอีกงานหนึ่งพี่ต้องไปญี่ปุ่นแต่ผลก็มันเป็น
ค่ะ
request มาเลยขอเลยค่ะว่าต้องไปให้ได้เพราะว่ามี
อืม
investor ต่างประเทศเขาสนใจมากๆเลยจะขอพบหลายๆกองมากเลยเราไปผลออกมาก็ดีมากนะคะแล้วก็ทางด้านเราจะมีไปญี่ปุ่นนะคะแล้วประมาณสิงหากันยาเนี่ยเราจะตามปกติเราจะไปอเมริกาแล้วไปทางยุโรปอย่างนั้นนะคะเป็นภาพปกติที่เราไปทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราไปก็คือทำให้เหมือนเราเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
มากๆขึ้น
ค่ะก็มี2ส่วนส่วนหนึ่งเราไปพบผู้ถือหุ้นของเราด้วยเพราะตอนนี้
ค่ะ
WHA เองก็มีผู้ถือหุ้นต่างประเทศเนี่ยถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะประกอบกับทางด้านตัวเราไปให้เขารู้จักมากขึ้นส่วนมากแล้วทางด้าน
อืม
foreign investor เนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่วัน2วัน
ค่ะ
อย่าง Capital Research เนี่ยดูเราต้องเป็นปี2ปีหรือทางด้านตัว
อืม
Capital Fund คุยกับเรา2ปีก่อนที่จะซื้อหุ้นนะฮะนั้นบางรายก็เจอเราเพื่อจะขอคุยรู้จักแล้วเขาดูว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดมันตามที่เราพูดทั้งหมดหรือเปล่า
ค่ะ คือสร้างความมั่นใจ
สร้างความมั่นใจเพราะเขาเห็นนี้ปุ๊บเขาจะเป็นการซื้อเลยบางคนซื้อแล้วราคาสูงก็อาจจะออกก็กลับมาซื้อใหม่นั้นส่วนมากที่ไปก็จะรู้จักกันทั้งส่วนมากอยู่แล้วไปอัปเดตไปอะไรค่อนข้างจะมากเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
happy
อืม
เขาบอกไม่เข้าใจเลยเจออยู่แต่ละครั้งมาแต่ละครั้งที่อยู่มามันก็ Amazing ทุกครั้ง
<chuckles>
<laughs> ยังแซวอยู่เลยว่าอยู่เอาพลังที่ไหนมาทำงานกันอะไรพวกนี้เราบอกให้ทีมงานเราดีมากเราไปถึงว่าทีมงานเรา
ค่ะ เออ
happy ในทีมงานเรามาก
เออคือต่างชาติ Amazing ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าถามถึงในแง่ของหลักการบริหารของเราตรงเนี้ยค่ะ อย่างเราใช้หลักการบริหารธุรกิจยังไงคะที่แบบโอ้โฮถึงเติบโตได้อย่างงี้แล้วก็ คือเป็นผู้หญิงด้วยซึ่งน้อยคนมากหนูว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออนะคะคนอาจจะมอง
อ่าฮะ พี่มักจะเจอคำถามว่าทำไมเป็นผู้หญิงแล้วทำงานตรงนี้เพราะต้องบอกว่าในธุรกิจที่พี่ทำส่วนมากเป็นผู้ชายทำ
<laughs> อาค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีพี่มักจะบอกเสมอว่าเวลาทำงานพี่ไม่เคยมองความเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ถ้าคุณตัดความเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายออกไปคุณใช้ความสามารถเป็นตัววัด
ค่ะ อา
ไอ้ตรงนี้คุณจะเห็นภาพอะไรชัด
อืม
อันพี่ไม่เคยใช้อารมณ์ความเป็นผู้หญิงพี่ในการทำงานเลย
ค่ะ
สิ่งภาพของคุณคุณเป็นผู้นำองค์กรคุณเป็นกรุ๊ป
ค่ะ
CEO คุณต้องเห็นสิ่งที่ชัดๆคือคุณต้องเห็น vision ที่กว้างไกล
เออ
คุณต้องเห็นอนาคตไม่ใช่นอสตราดามุสนะต้องมองภาพว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้อนาคตจะเป็นยังไงและต้องมองภาพให้ออกว่าอนาคตกลุ่มธุรกิจของเราเนี่ยจะต้องไปทางไหน
<laughs> ค่ะ อืม
ก่อนที่จะโดน disruptive ช่วงนี้ได้ยินบ่อยไหมคะไอ้คำว่า disruptive เนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็คือว่าเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าคุณยังอยู่เหมือนเดิมคุณจะโดน disrupt
อืม
อย่างเช่นเราบอกว่าทุกวันนี้เป็นดิจิทัลไปแล้วคุณเห็นว่ามีบล็อกเชนจะมี
อืม
AI มี robotics AI เข้ามาแล้วคนอยู่ที่ไหนล่ะเราต้องเตรียมองค์กรของเราให้พร้อมต้องเตรียม
ค่ะ
business model เราให้พร้อมเพื่อจะไปอยู่ข้างหน้าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเป็นคนผู้นำในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่โดน
อืม ค่ะ
disrupt เพราะคุณไม่รู้เลยว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมัวแต่นั่งงงๆพี่ปรับองค์กรพี่เยอะมากนะ2
อืมค่ะ
ปีที่ผ่านมาพี่ใส่เรื่องเทคโนโลยีเข้าไปเยอะมากทำทางด้านตัว innovation ต่างๆ push ก็ให้คนพี่รับรู้ว่ามันต้องเปลี่ยนเพราะคุณจะทำ
ค่ะ
infrastructure อย่างเดียวโดยไม่ใช้เทคโนโลยีเข้าไปไม่ได้มันต้องเปลี่ยนซึ่ง2
อืม
ปีที่ผ่านมาพี่พอใจมากๆเลยนะคะทุกคนมีความพร้อมมีความ
อืม
alert ว่าเอ้ยองค์กรจะต้องเปลี่ยนไปการทำงานต้องเปลี่ยนไป business model จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรุงแต่งให้มัน สู่อนาคตเพิ่มขึ้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะบอกว่า คือธุรกิจในแต่ละธุรกิจเองเนี่ยมันก็จะต้องมีปัจจัยกระทบมีปัจจัยเสี่ยงที่มีผลกับธุรกิจแสดงว่ามันก็ไม่มีผลกับเรามาก
ถามว่าธุรกิจทุกอย่างมันมีผล
ค่ะ
มันแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นคุณจะบอกว่ามันเป็นวิกฤตหรือมันเป็นโอกาส
ค่ะ อืม
พี่ชอบมองทุกอย่างเป็นโอกาส
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนที่จะเห็นก่อนที่ภาพมันจะเกิดเราจะต้องคิดเอาให้ออกแล้วว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมามันจะกระทบอะไรขึ้นมาเราต้องวางแผนเอาไว้ก่อนเลยว่าแบบนี้เราจะคว้าให้มันกลายเป็นโอกาสได้ยังไง
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือสำคัญมากคือ vision ของผู้นำองค์กร
ค่ะ
ต้องเตรียมความพร้อมมันจะเห็นว่าที่ผ่านมาที่เราทำบริษัทมาตั้งแต่
อืม
WHA Group เกิดเมื่อปี 2003 แล้วก็โตแบบนี้ตลอดเลยคุณลองมองย้อนกลับสิฮะไอ้2030
ค่ะ
กว่าปีที่ผ่านมานี่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
ปฏิวัติกี่ครั้ง ใช่ไหมฮะน้ำท่วม
อืม ค่ะ
ต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ทุกอย่าง crisis มีครบหมดทำไมอะไรมาต่อถึงวันนี้ได้
ค่ะ
นี่คือ vision ความมองภาพของการทำธุรกิจมันต้องไปให้ชัดเจนและไปข้างหน้า
อืม อืม อืม
ตรงนั้นนะคะคือสำคัญมากๆเลย
คือความเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวเลย <chuckles> vision เท่านั้น
ไม่เกี่ยวอย่าพี่ว่าการทำงานไม่มีผู้หญิงผู้ชายหรอกค่ะความสามารถล้วนๆนะคะคุณต้องเปิดใจคุณต้องเปิดกว้างรับฟังความเห็นของคนอื่นให้มากๆไม่ใช่เราถูกคนเดียวไม่ใช่
เออ อืม ค่ะ อืม
พี่เป็นคนชอบฟังมากนะ
ค่ะ
ใครที่เก่งๆพี่ชอบฟังมากเลยแล้วก็มีไอเดียใน concept อะไรแปลกๆหรือเราไม่รู้เรื่องอะไรเราต้องถาม
อืม
อะไรอย่างที่บอกว่าเราเฮ้ยดิจิทัลบอกเดิมทีเราไม่รู้มันคืออะไรต้องเชิญผู้รู้เชิญกูรูมาพูดให้เราฟังอะไรแบบนี้เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วเรามาปรับ
อา
กูรูก็จะรู้ว่ามันคืออะไร แต่เขาไม่รู้จะมา apply กับธุรกิจเรายังไง แต่เราต้องมองภาพเองว่าจะมา
อืม
match กันยังไง
อืม
พี่พูดกับน้องๆลูกน้องเสมอว่าคุณอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะคุณต้องอยู่กับมันและคุณก็ต้องโดนเปลี่ยนแปลง
อืม
เราหนีไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะไม่มีเงินแล้วใช่ไหมฮะใช้โทรศัพท์รูดสุดท้ายโทรศัพท์ไม่เหลือแล้วเหลือกันเป็นแค่ตัวเซ็นเซอร์แผ่นฟิล์มมันไม่เหลือแล้วอะถูกไหมฮะต่อไปหุ่นยนต์คุยกันเองได้แล้วเป็น
อา อืม อืม
AI แล้วอะใช่ไหมคะเนี่ยเราจะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ยังไง
<chuckles> อืม
โดยธุรกิจเราจะต้องคงอยู่และโตอย่างต่อเนื่องด้วย
อืมก็คือพร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาพบ
ต้องพร้อมรับต้องพร้อมรับเปิดรับตลอดเวลา
เร็วมาก <chuckles> นะคะอา
เร็วมากนะคะมันเร็วมาก พี่ไปพูดวันก่อนที่ Super Trade พี่ยังบอกแล้วคุณคอยดูภายปี
ค่ะ
2025 นะ มันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งละ
อืม อืม
ถามว่าทำไม เพราะตอนนั้นเนี่ยมีผู้รู้มาบอกพี่แล้วว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวเทคโนโลยีต่างๆที่มันกัน develop อยู่ทั้งหมดอ่ะมันจะไปจบกันที่ตรงนั้นพอดีเลย
อืม
มันจะเปลี่ยนหมดเลย
อืม
คุณลองมองภาพนะฮะไอ้ตัว energy ก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นโซล่าพี่บอกเป็นโซล่าหมดอะ
อืม
ผนังตึกหลังคาทุกอย่างเป็นโซล่าหมด ตอนนี้มันอยู่ที่ storage
อืม
นั้นไอ้พวก energy ก็จะเปลี่ยนภาพไปแต่ investment ไอ้โรงไฟฟ้าขนาดหลายๆพันเมกะวัตต์เราจะไม่ค่อยเห็นละ
อืม อืม
มองภาพ renewable energy เข้ามา แล้วมันจะมีหลายๆอย่างเข้ามามองภาพเปลี่ยน
แสดงว่าในธุรกิจของเราเองมอง ก้าวข้ามผ่าน
ต้องมองคุณต้องมองมองก้าวค่ะ วันนี้ไปสู่วันข้างหน้าแล้วพร้อมว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว
อืม เออ อืมนะคะวันนี้เวลาอาจจะค่อนข้างน้อยค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอยากจะให้คุณจริพรเนี่ยฝากอะไรถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นหน่อยค่ะ <chuckles>
ในตัว WHA Group เองนะอยากจะเรียนทราบว่า 4 ธุรกิจหลักของเราเนี่ย4 business hub เนี่ยจะมีการเติบโตอย่างโดดเด่น และปีนี้เป็นปีที่เราคิดว่าเรา integrate ขึ้นมาค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้เรากำลัง apply ตัวเทคโนโลยีใส่เข้าไปในกลุ่มธุรกิจของเราทั้งหมด เพื่อมีการเติบโตอย่าง sustainable อย่างต่อเนื่องและมั่นคงนะคะยังไงก็ตามตัว WHA Group นะคะถ้าจะถือหุ้นขอให้ถือกันนานๆค่ะ ภาพ business จะไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือ commitment จากผู้บริหารค่ะ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณจริพรมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะกับการพูดคุยค่ะกับคุณจริพรนะคะผู้บริหารจากทาง WHA นะก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ถือว่าผลประกอบการแล้วก็ทิศทางการเติบโตนะคะของ WHA ก็ยังคงมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการของเราในสัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะได้ทุกวันอังคารค่ะเวลา 19 น.ถึง 19:30 น.ค่ะและก่อนหมดเวลานะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ IR Plus The Total Absolute Solution of Touch และ eFintech Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ